สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขป.เขตพื้นที่ 2 ร่วมสร้างสรรค์สานพลัง งานด้านสื่อสุขภาวะ นายแพทย์ประทีป ธนกิจเจริญ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเปิดรับสมัครบุคคลผู้มีคุณสมบัติเข้ารับเลือกเป็นกรรมการสุขภาพแห่งชาติ โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายน 2566 ใน 3 กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิ กลุ่มผู้แทนองค์กรภาคเอกชน และกลุ่มผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือคสช.เป็นกลไกภายใต้พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2550 จัดตั้งขึ้นเพื่อทำหน้าที่เสนอแนะให้คำปรึกษาต่อคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านสุขภาพของประเทศติดตามผลการดำเนินงานรวมถึงสนับสนุนกระบวนการพัฒนานโยบายอย่างต่อเนื่องและมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายนอกจากนี้คสช.ยังมีหน้าที่อื่นๆเช่นการจัดทำธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการในการติดตามและประเมินผลเกี่ยวกับระบบสุขภาพแห่งชาติและผลกระทบด้านสุขภาพที่เกิดจากนโยบายสาธารณะเป็นต้น
เนื่องจาก กฎหมายสุขภาพแห่งชาติปี 2550 นะได้กำหนดให้ มีคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติประกอบด้วยภาคส่วนต่างๆเช่นตัวแทนของ ทางภาคนโยบายฝ่ายการเมืองตัวแทนของสภาวิชาชีพตัวแทนภาคประชาชนตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆทั้งหมดมารวมกันเป็นกรรมการสุขภาพแห่งชาติเพื่อทำหน้าที่ พัฒนานโยบาย และก็เสนอมติให้กับคณะรัฐมนตรีในการออกนโยบายทางด้านสุขภาพของประเทศไทยขณะนี้คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ชุดปัจจุบัน จะครบวาระในการทำงานประมาณเดือนธันวาคมที่ถึงนี้ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช.อยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมการที่จะทำการสรรหาคณะกรรมการชุดใหม่นะครับกรรมการชุดใหม่ที่การเตรียมการสรรหาทั้งหมดมีอยู่3ส่วน ส่วนที่1คือตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลหรืออบต.ส่วนที่2เป็นตัวแทนของภาคประชาชนในพื้นที่ซึ่งทั้งหมดจะมีอยู่13ท่านคือแบ่งเป็น13เขตนะครับตั้งแต่เขต1เขต2จนถึงเขต13กรุงเทพมหานครตัวแทนภาคประชาชนนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะเป็นองค์กรใหญ่สุดของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ ส่วนที่3เป็นผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆทั้งหมด6ด้านไม่ว่าจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านเกี่ยวข้องกับทางด้านการบริหารราชการแผ่นดินการศึกษาหรือการทำงานภาคชุมชนกลุ่มประชาชนเฉพาะ ดังนั้นจะเชิญชวน พี่น้องประชาชน นะครับ ผู้แทนองค์กร ต่างๆ โดยเฉพาะองค์กรภาคประชาชนในพื้นที่ร่วมกันสมัครเพื่อเข้ามาร่วมเป็นกลไกสำคัญในการกำหนดนโยบายของประเทศทางด้านสุขภาพครับ
สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ร่วมกับเครือข่ายสื่อมวลชน กขปเขตพื้นที่ 2 ร่วมสร้างสรรค์สานพลัง งานด้านสื่อสุขภาวะ